มาดูกันนะครับ จากสัปดาห์ที่แล้ว อันนี้คือ ไอเดียสเก็ตนะครับที่ ครูได้สเก็ตให้กับนักเรียนได้ดูนะครับ เป็นแรงบันดาลใจมาจากพืชผักผลไม้เนาะมันก็จะมีอยู่สาม สามรูปแบบที่ครูได้เลือกมานะครับ สรุปแล้วครูจะเลือกแบบที่สามนะครับ เป็น หน้ากากและหมวกกันน็อกตรงนี้นะครับ ซึ่ง แรงบันดาลใจก็จะมีส้มนะครับ มีกะลามะพร้าว มีลูกฟักนะครับ แล้วก็ลูกสำโรงตรงนี้นะครับ เอามาประกอบกันนะครับ develop กัน กลายมาเป็น หน้ากากและหมวกกันน็อกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูคุณสมบัติพิเศษของมันว่าเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ครูก็ได้ร่างเบื้องต้นไว้แล้วนะครับ อันนี้คือตัว perspective นะครับ ตัว perspective หรือว่า rendering นั่นเองนะ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นแบบ จุดเด่นของภาพเนาะ เนี่ยอันนี้ก็จะใช้ลักษณะรูปทรงนะครับ อย่างที่ครูได้ อธิบายไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็จะมีกะลาในส่วนที่เป็นส่วนของด้านบนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ ของกล้องนะครับ หน้ากากอันนี้นะครับ มันก็สามารถถ่ายภาพได้นะ ก็จะมีลักษณะของเลนส์ ต่างๆที่ ซ่อนอยู่ด้านในนะครับ อ่านี่ก็จะเป็น ตัวในส่วนของ ลวดลายที่อยู่บน ตัวหมวกกันน็อกนะครับ โดยภาพรวมตัวหมวกกันน็อกตัวนี้ก็จะเป็นกะลานะครับ เป็นกะลา อันนี้ก็เป็นตัวบอกสถานะแบตเตอรี่ นะตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวชุดหูฟัง ซึ่ง อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับตัว เปลือกส้มที่ผ่า ผ่าด้านข้างออกมานะครับ ลักษณะของแว่นตา ก็จะเป็นลักษณะของตัวผล ลูกสำโรง นะแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว รางติดอุปกรณ์ หรืออาจจะเป็นตีนตุ๊กแกนะครับ เพื่อบอกสัญลักษณ์อะไรบางอย่างนะครับ หรืออาจจะเป็นโลโก้อะไรที่ เป็นลักษณะเฉพาะของเด็กๆที่เขาเล่น ตรงนี้ก็จะเป็นตัวลูกฟัก มาตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นเหมือน ตัวถังออกซิเจนที่อยู่ด้านบน นะครับ ถังออกซิเจนด้านบนนะครับ อันนี้เป็นกล้องที่หนึ่ง อันนี้เป็นกล้องที่สองนะครับ เหมือนกล้อง iPhone เลยนะ มีความละเอียดสูง อ่า ตัวนี้เป็นตัว ปรับให้เข้าล็อกกับตัวหมวกกันน็อกนะครับ ที่เป็น ตัวโค้ง อ่าอันนี้ใช้ในกรณีที่เด็กเนี่ย ของเล่นตัวนี้เราจะเคยได้ยินข่าวที่เมื่อประมาณ สองสาม ปีที่แล้วนะครับ พวก สิบสาม หมูป่าที่ติดอยู่ในถ้ำอย่างเงี้ย แต่ไอตัวนี้จะมีการช่วยได้สมมติว่าเด็กต้องไปเดินในถ้ำสมมติว่าผจญภัยอะไรเงี้ยต่างๆเนี่ย ตัวนี้มันจะกล้องตัวนี้จะแสดงผลในค่าในค่าเวลากลางวันกลางคืนได้นะครับ แล้วก็จะแสดงผลมาที่ตัว หน้ากากนะครับ ว่าระยะข้างหน้า สามารถไปต่อได้ไหมอะไรอย่างนี้ มีอุปสรรคอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวประมวลผลออกมานะครับ เป็นระบบดิจิตอลแบบเรียลไทม์ แล้วยังสามารถส่งสัญญาณไปที่ บุคคลภายนอกได้นะครับ บุคคลภายนอกได้ สมมุติว่ากรณีที่เด็กคนนี้เกิด เล่นไปแล้วแล้วหลงป่านะครับ มันก็จะจะมีตัวสัญญาณ จี พี เอส นะครับ ที่อยู่ตรง ด้านข้าง ตรงนี้นะครับ คอยติดตามได้ แบตเตอรี่ตัวนี้จะสามารถอยู่ได้ระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้จะอยู่ได้ระยะเวลาหนึ่งเดือน ข้างในก็จะเป็นระบบที่เป็น ไมโครโฟน ซึ่งสามารถใช้โต้ตอบสนทนากับบุคคลภายนอกได้ อันนี้ในกรณีที่ เด็กติดอยู่ใน สถานการณ์ที่คับขันนะครับ นะ และอย่าง หน้ากากหรือหมวกกันน็อกตัวนี้สามารถใช้ในการ ปรับสภาพอากาศ นะครับ ในสถานการณ์โรคระบาดแบบนี้ได้นะครับ เพราะจะมีระบบตัว กรองสารพิษนะ ระบบตัวกรองสารพิษ แล้วก็ ในกรณีที่ต้องอยู่กับ พื้นที่ที่มีความเสี่ยง เช่นฝุ่นพิษหรืออะไรต่างๆเนี่ย ก็จะมี คุณสมบัติที่สามารถ กรองด้วยระบบออกซิเจนที่ต่อจากด้านบนลงมานะครับ ต่อจากด้านบนลงมาได้ อันนี้ก็จะเป็นตัวสายออกซิเจนนะครับที่ต่อลงมา เพราะฉะนั้นหน้ากากตัวนี้ก็จะมีความปลอดภัยสูง นะครับ เหมาะกับเด็ก ตั้งแต่ช่วงวัย ห้า ปีขึ้นไป คือเด็กสามารถพูดได้อย่างชัดเจนแล้วนะครับ แล้วก็สามารถ สนทนากับบุคคลภายนอกได้นะครับ แล้วก็เหมาะกับเด็กโต นะครับ เด็กโต อ่า อันนี้คือตัว perspective นะครับ อ่า ก็จะมี ตรงนี้ก็จะเป็น head นะครับ เป็น head นะครับ ตรงนี้ครูก็จะใช้คำว่า helmet แล้วกันนะครับ สมมตินะ วาง วางตำแหน่งตัวอักษรแบบนี้ก่อน helmet นะครับ นะครับ อันนี้คือองค์ประกอบที่หนึ่ง องค์ประกอบที่สองก็คือตัวนี้นะ ต่อไปก็จะเป็นตัว dimension นะ dimension จะอยู่บริเวณนี้ การจัดองค์ประกอบของตัวหน้ากระดาษเนี่ยเราก็ต้อง ดูให้ดีนะครับ dimension อ่า dimension ก็จะเป็น top front side นะครับ มุม top ก็คือด้านบนนะ ก็จะเป็นตัวถังออกซิเจนที่อยู่ด้านบน ตัว ชุดหูฟังที่อยู่ด้านข้าง ก็เป็น ด้านหน้า ด้านหน้าหน้าตรง แบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว กล้อง นะสองตัว จะเป็นกล้องระบบอินฟราเรดนะครับ สามารถถ่ายภาพในเวลากลางคืนได้ นะมองในที่มืดได้ แล้วก็ไซส์ด้านข้าง อ่า นี่องค์ประกอบที่สาม top front side นะครับ อ่าแล้วก็จะมีในส่วนของ concept นี่ concept ครูจะวางไว้ด้านล่างนี้ concept ครูจะอยู่ตรงนี้ สมมติว่า แรงบันดาลใจ ของการออกแบบผลิตภัณฑ์ของเด็กเล่นชิ้นนี้ภายใต้ชื่อ Helmet นะครับ สร้างขึ้นมาเพื่อ ให้เด็ก ได้เล่น ในกรณีที่ ผจญภัยไปในพื้นที่ต่างๆ แล้วก็สามารถเป็นหมวกกันน็อก ที่ สามารถ เข้าไปในพื้นที่ในเวลากลางคืนได้ ในกรณีที่หลงป่าก็สามารถ ติดตามนะครับติดตามได้แล้วก็สามารถ บอกระยะของการอยู่ได้ในตำแหน่งเพราะมีระบบ จี พี เอส ที่อยู่ในตัวบวกกับอีกทั้ง หมวกกันน็อกใบนี้สามารถมีระบบออกซิเจนสามารถป้องกัน เชื้อไวรัสได้ต่างๆแล้วก็สามารถอยู่ในพื้นที่ที่ สภาพอากาศไม่ปลอดภัย หมวกกันน็อกใบนี้ก็สามารถ กรองสิ่งที่ปลอดภัยได้เป็นต้น อ่านี่คือคอนเซ็ปต์นะครับ มีสี่องค์ประกอบแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ามีอะไรอีก detail อ่า detail ครูขอไว้ตรงนี้แล้วกัน ด้านหลัง Detail ก็จะมี ถังออกซิเจนนะครับ ถังออกซิเจนมี เลนส์กล้อง ก็เอามาจากไอตัวที่เป็น reference ที่เราเลือกมาทำเป็นเป็นงานอะไรครับ ตัวเลนส์กล้องนี่ก็มาจากตัว มะนาวที่ฝานนะครับ แล้วก็ตัวผลสำโรง ผลสำโรงก็จะเป็นในส่วนของ ตัว แว่นนะครับ ตัวแว่นแสดงผล แล้วก็มีหูฟัง นะแบบนี้ และส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ Idea Sketch นะครับ ครูจะวางตำแหน่งนี้ Idea Sketch ก่อนที่จะมาเป็น หน้ากากตัวนี้นะครับ อาจจะมีการดีไซน์ไว้สัก สองถึงสาม แบบ นะรู้ได้แบบที่หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นตัวออกซิเจนถังออกซิเจนสองถัง ด้านบน นี่แว่นจะเป็นแบบตัวเลนส์เดียวแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้ากาก อันนี้คือ Idea Sketch อันที่หนึ่งนะครับ Idea Sketch ที่สองนะ นี่เป็น เลนส์แบบ นูนออกมาแบบนี้ นะครับ แล้วก็ชุดหน้ากากก็ ปิดแบบนี้ นะครับแล้วก็ไอเดียสเก็ตอันที่สามก็ อยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นเลนเดี่ยวแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ แยกออกมาด้านข้าง ก็จะเป็น ชุดหูฟังที่นูนออกมาด้านข้าง ทั้งซ้ายและขวา อ่านี่ก็จะเป็นระบบถังออกซิเจนที่ ยืดออกมาข้างล่าง อันนี้ ไอเดียสเก็ต ครับนี่คือส่วนประกอบที่ครูได้ร่างนะครับจาก <coughs> ไอเดียสเก็ต เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแบบนี้นะครับ ครูเลือกเป็นแบบที่สามก็คือตัวนี้ ลงมานะครับ สรุปแล้วก็จะมีองค์ประกอบก็คือมีผลส้มมีกะลามะพร้าวมีลูกฟักแล้วก็ลูกสำโรงนะครับ มาประกอบกันให้เกิดเป็นรูปทรงของของเล่นขึ้นมานะครับจึงเกิดเป็น sketch design ชิ้นนี้ขึ้นมาที่อยู่ตรง ด้านหน้านักเรียนนะครับ องค์ประกอบของ sketch design ก็จะประกอบไปไปด้วยอะไรบ้างเราก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับก็จะมีมี head นะมี head มี dimension นะครับ มี concept แล้วก็จุดเด่นของภาพก็คือตัว perspective หรือว่าตัว rendering ตัวนี้นะครับ แล้วก็ detail นะครับมี detail มี idea sketch ตรงนี้นะครับ ก็จะครบองค์ประกอบในส่วนของการออกแบบผลิตภัณฑ์ของเด็กเล่นตรงนี้นะครับ เพราะนั้น ครูก็ขอ ให้กำลังใจนักเรียนทุกคนเนาะจากที่ได้ตรวจ ไอเดียสเก็ตของพวกเรามาแล้วเนี่ยก็เห็นได้ว่า ของพวกทุกคนก็มีความน่าสนใจนะครับก็รอลุ้นดูว่าในสัปดาห์ต่อไปเนี่ย ลักษณะของ sketch design ของนักเรียนออกมาเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าครูจะมาสอนลงสีตัวนี้นะครับให้กับนักเรียนได้ดูเป็นแนวทางอ่าต่อไปก็ เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ซักถามครับเชิญครับมีใครจะถามอะไรบ้าง เชิญครับลูก มีไหมครับ มีไหมมีไหม
เออ
ครับ
ที่อาจารย์แนะนำเรื่อง ไอ้พวก เปลี่ยน ไอ้รูปแบบมันนิดหน่อยนี่คือหน้าตาก็เปลี่ยนไปด้วยเลยนิดหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับก็เปลี่ยนให้มันดูมีความเหมาะสมแล้วก็ลงตัวนะ พยายามให้ของเล่นของเราเนี่ยที่เราออกแบบเนี่ยมีความ ร่วมสมัยมีเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอย่างเงี้ยมันจะได้ดูแบบเป็นเป็นนวัตกรรมของ ผลิตภัณฑ์ของเด็กเล่นที่ มีความเป็น สมัยใหม่มากขึ้นนะครับ ประมาณนี้เนาะ
โอเคครับ
อืม อ่าเหมือนนักเรียนลองดูสมมติว่าหนูลองดูไอเดียสเก็ตของครูทั้งสามอย่างเนี่ยที่อยู่ตรงหน้าอย่างเงี้ย นะครับรูปลักษณ์รูปทรงอะไรมันอาจจะดูแบบ เก่าหรือว่าล้าสมัยแต่ว่าอันสุดท้ายครูเลือกมาปรับปรุงให้กลายเป็นตัวหน้ากากนะครับตัวหน้ากากตัวหมวกกันน็อกที่มีความเป็นสมัยใหม่มากขึ้นมีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างเช่นมันมีกล้องสามารถถ่ายภาพกลางวันกลางคืนได้อะไรเงี้ยแล้วก็ เอ่อมันก็จะมีการแสดงผลมาที่ตัว หน้าหน้าจอก็คือตัวแว่นตรงนี้ว่า ข้างหน้าสามารถเข้าไปได้ไหมตรงนี้มีอันตรายยังไงที่อยู่ด้านหน้าตรงข้างหน้ามีสัตว์มีพิษอะไรอย่างนี้ไม่ควรเข้าไปอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นไอ้ตัวสองตัวนี้มันก็จะมีการแสดงผลนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้เป็นท่อระบบออกซิเจนสามารถ อ่าอยู่ในพื้นที่ที่ มีฝุ่นพิษหรือว่ามีสารเคมีหรือว่ามี การแพร่เชื้อระบาดของพวกเชื้อโรคเชื้อไวรัสอะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้ก็จะมีความปลอดภัยสูงอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นอันนี้คือตัวอย่างที่ ครูยกตัวอย่างให้ดูถึงเรื่องของความปลอดภัยนะครับในการสร้างผลิตภัณฑ์ของเด็กเล่นตรงนี้ ประมาณนี้ครับ อ่าคำถามต่อไปลูกเชิญครับ มีไหม เอ่อ ยอดธงมีอะไรถามไหม มีไหม
ไม่มีค่ะ
เอ่อคนอื่นๆ จารุวัฒน์มีอะไรถามไหมลูก มีไหม มีไหม ณัฐธิดามีอะไรถามไหมลูก
ไม่มีค่ะอาจารย์
โอเค อ่ะถ้าไม่มีแล้วก็หัวหน้าห้องนะครับเมธาวดีเชิญบอกสวัสดี
ค่ะ ทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนักเรียนแล้วพบกันสัปดาห์หน้าครับ
ค่ะ